สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็ก 63 ทุกคนนะคะ ก็ ตอนนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์กันนะคะ ก็สำหรับโลจิสติกส์หลายคนจะรู้จักคำว่าโลจิสติกส์คือการขนส่งเนาะ จริงๆแล้วเราจะใช้คำว่าการขนส่งไหม ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้น ก็คือจริงๆแล้วโลจิสติกส์เนี่ยพูดถึงความเป็นมาของโลจิสติกส์มันคือภาพรวมของขบวนการทางด้านธุรกิจของ supply chain เอ๊ะ supply chain คืออะไรคะอาจารย์ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ อยากรู้ต้องมาเรียนนะคะ เนาะ ก็คือ supply chain คือขบวนการต้นน้ำปลายน้ำต้นน้ำปลายน้ำคืออะไร มาเรียนที่นี่เดี๋ยวจะได้รู้แน่นอนนะคะ ก็จะทำงานอะไรได้บ้างนอกจากการขนส่ง ทำงานคลังสินค้า ทำงานการค้าระหว่างประเทศ ทำงานสนามบิน ทำงานท่าเรือนะคะ แล้วก็ทำงานอื่นๆ เกี่ยวกับกรมศุลกากรที่เป็นข้าราชการก็ได้ด้วยเนาะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับนักศึกษา 63 ทุกคน หรือว่าเด็ก 63 ทุกคนนะคะ เข้าสู่รั้วมหาลัยKrirkUniversity Media และสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ